เห็ดเหลืองค่ะทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เห็ดเหลืองคันตาเรล ยังเล็กอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ มีรถวิ่งตลอดเวลาเลยตรงนี้ มาแล้วค่ะเพื่อนๆมาแล้ว นี่คือเห็ดเหลืองนะ นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่ เราจะยังไม่เก็บนะ ดูก่อน เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจ เผื่อเจอเห็ดที่ดอกใหญ่กว่านี้นะ อาจจะเป็นเห็ดเหลืองหรือเห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไรก็แล้วแต่ ถ้ากินได้เราก็จะเก็บนะคะ เต็มเลยค่ะ เล็กๆ คลิปนี้พามาดูอย่างเดียวนะ ครั้งหน้าค่อยเก็บ เท่าเม็ดกระดุมนี่ เล็กๆเนี่ยโห เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ย อุ้ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ มันมาแล้วนะ เห็ดเหลืองนี่ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่ง แต่ฝนต้องมานะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย นี่ คือถ้าฝนไม่มานี่เห็ดพวกนี้เดี๋ยวแห้งหมดนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องลุ้นฝนนะว่า ภายในวันสองวันเนี้ยฝนต้องมาค่ะ เห็ดผึ้งขาลายแก่แล้ว อยู่บริเวณใกล้ๆกัน แก่แล้วนะ เดี๋ยวเราย้ายป่าค่ะ วันนี้เป็นการมาสำรวจป่านะ ป่าสองค่ะ มาเจอเห็ดขอน ป่าสองนะคะ เห็ดขอนงามๆ รุ่นเดียวกับที่เก็บไปเมื่อคลิปล่าสุดนะ Föränderlig toppskivling โหอวบมากเลย อวบมากๆค่ะ รุ่นนี้ถือว่าอวบมากๆ เดี๋ยวเอานะ อ่ะ วางไว้บนขอนก่อน ดึงมาก่อน อุ้ย ผึ้ง <laughs> ผึ้งค่ะ ผึ้ง ที่เก็บไป ครั้งก่อน เอาไปใส่ไอ้นี่ ต้มแซ่บเนื้อค่ะ ต้มแซ่บ เอ็นเนื้ออร่อยมากๆเลยใส่เห็ดขอน แนะนำนะคะเพื่อนๆเก็บเห็ดไปไม่รู้จะทำอะไร กิน ใส่ต้มแซ่บเนื้อเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะเห็ดขอนเนี่ย เท่านี้ค่ะเห็ดขอน หนึ่งในเห็ดขอนกินได้ Föränderlig toppskivling นะรุ่นนี้ชื่อของเขาภาษาสวีเดน ป่ะค่ะเดี๋ยวย้ายป่าไปป่าที่3จุดที่3ก่อนจบคลิปค่ะจุดที่เก็บเห็ดผึ้งขาลายไปเมื่อ กี่วันเนี่ย 3-4 วันที่ผ่านมาหรือเปล่าเราจะมาดูว่าเกิดดอกใหม่หรือยัง เพราะว่าปีก่อนนู้นน่ะเจอหลายดอกมากเลย อุ้ยมาแล้วดอกที่2อยู่นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวอีกสัก2 วันเนาะ เดี๋ยวอีกสัก2 วันกลับมาใหม่เราจะมาดูเห็ดดอกนี้นะ ดูว่าอีก2 วันผ่านไปเขาจะโตไหม ถ้าฝนไม่ตกก็คิดว่าไม่โตแต่ก็หวังว่าฝนจะตก แถวเนี้ยปีแรกที่มาเจอนี่ เป็น10 ดอกนะถ้าจำไม่ผิด ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้สั้นๆค่ะออกมาสำรวจป่า สรุปก็คือเห็ดเหลืองมาแล้ว ยังเล็กอยู่แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายก็มาแล้วทยอยกันมานะ เห็ดผึ้งขาลายนี่ ส่วนที่มาก่อนๆแรกๆสุดดอกแรกๆสุดแก่ไปก็เยอะนะ